โอเค ก็ต้องขออภัยก่อนหน้านี้ด้วยนะ ถ้าถามว่าทำไมคลิป เดี๋ยวผมจะแยกคลิปเนี้ยเป็น2คลิป ก็คือว่าผมพลาดเผลอกดปิดเครื่องไปครั้งหนึ่ง ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะแยกเป็น2คลิป ก็คือคลิปน่าจะเป็นคลิประยะยาว ส่วนอันนั้นอ่ะเป็นคลิประยะแบบ นาที2นาที อุ๊ย ยิงผมเฉย ผมขึ้นบนก่อน เพื่อที่ว่าผมจะได้หลบด้วย ก็ ขอแจมสักหน่อยนะ คือเราก็ไม่ได้ใจร้ายอะไรขนาดนั้น คืออยากเป็นเพื่อนไหม ยาก สอง อยากเล่นด้วยไหม ยาก แต่คือแบบมันทำไม่ได้ครับ ล้ม ก็คือเราต้องเอาจริงจังหน่อย จริงจังเกมเมอร์ แค่นี้ไม่ได้ใคร เตรียมตัวไว้ไอ้น้องชาย โอ้ เราพร้อมนะ คือเราปรบมือให้ไม่ใช่เพื่อความแบบล้อเลียนหรืออะไรนะ เราภูมิใจอะ เพราะ แบบนานๆทีจะเจอคนประเภทเนี้ย เดี๋ยวลองขอเป็นอะไรวะ ลองเล่นปืนนี้ สักพักหนึ่งอะ สักเกม2เกม เอ้ย ตอนแรกกะว่าจะอัดแบบมาเล่นจริงจังนะเนี่ย แต่แบบดูเหมือนจะไม่ได้เล่นจริงจังแล้วว่ะ เฮ้ย แต่ถ้าฝั่งนู้นแบบไม่อยากไม่ลุกนั่งแล้วอะ แล้วแบบ เราไปลุกนั่งใส่เงี้ย แบบอย่างเงี้ย แล้วเขาวิ่งมาแล้วเขายิงเราเงี้ย นั่นอาจจะเป็นจุดพลาดเรานะก็ได้นะ เพราะเขาเคยชนะเรามาแล้วเกมหนึ่ง ไม่แน่ที่เขาจะแค้นเราเพราะเราชนะเขากลับ ก็คือตอนเนี้ยเพื่อนแต่ละคนอะเริ่มไม่มีความแบบมั่นใจในฝั่งนู้น เพราะ ถ้าเราลุกนั่งก็ต้องลุกนั่งแบบจริงใจ ก็คือไม่ทำร้าย ก็คือถึงฝั่งนู้นจะทำร้ายเรา เราก็ไม่ยิง แต่อันนี้คือมันไม่ได้จริงๆว่ะ เพื่อนนั่งสวยงาม เอาดิ เอาดิ คือหลายคนแล้วนะล้มด้วยปืนเนี้ย เอ้ย ด้านหลังพัง โอ้โห สับลูกซองไม่ทันว่ะ <laughs> ก็โอเค ถือว่าฝั่งนู้นทำลายมิตรกับเรา แต่เราอยากจะขอเข้าไปเล่นด้วยว่ะ อยากแบบเข้าไปเจม เข้าไปสืบ อย่างเงี้ย เพราะเราเป็นโจต้า ถุยไม่ใช่ เราเป็นแบบ ก็เราเป็น เนี่ยเนาะ เราชอบยุ่งอยู่แล้วอะ แล้วแบบดูดิ ชื่อแต่ละคน โดยพอชื่อไอเนี่ยของขอนแก่นเนี่ย ขอนแก่นหนึ่งอะ ชื่อมันอ่านยากยาก เราก็จะลอง อะไรวะ เพิ่มคนอื่นไปดู เช่นไอ้ เซ็กนิวถุยไม่ใช่เซ็กนิวเฮียอะไรล่ะ เพื่อนคนนี้พยายามปกป้องเรานะไอ้หนูงอนเนี่ย เอสหนูงอนเดี๋ยวดูแคนก่อนชัดเจน ว่าแคนนี้เป็นแคนที่ประสิทธิภาพต่ำมาก แค่นี้ไม่รักใคร เจียมตัวไว้ไอ้น้องชา โอ้โหโอ้โหไอสัตว์เอ้ย จะมาวัดการมันอย่างเร็วจะไอสัตว์ ไม่คือเราอะยืนนิ่งๆเว้ย แต่ฝั่งนู้นอะมาเจอเราปั๊บโป้ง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 ใส่เราเพราะฉะนั้นถือว่า ไร้มิตรไร้เพื่อนในสนามรบ ไม่มีคำว่าคู่ไม่มีคำว่า เพื่อนในหมู่โจร โอ้โหใจดี แสดงว่าพวกเนี้ยต้องนัดใส่ชุดมาหนึ่งต้องนัดใส่ชุดกัน สองต้องคุยกัน สามต้องเล่นชินมือเพราะ ว่าต้องมีคนคนหนึ่งอะที่มันเก่งจริงๆแต่มันแอบซ่อนความเกรียนไว้ และเพื่อนหลบไม่เนียนครับ ก็เราไม่ได้ซีอยู่แล้วนะเพราะนี่มันเป็นอะไรวะธรรมดาก็ นะ เอาสกาหรือ XM8 ดิ สำหรับผมชอบ XM8 อะแต่เราจะเล่นสกาครับเพราะความมึน ก็คือเราจะซื้อสกากระบอกเดียว แล้วเราก็จะไปยิงลุกนั่งยิงคน ก็พยายามจะนั่งหลบกระสุนนะแต่บางครั้งก็แบบ มันยังไม่ได้ยิงเว้ยแล้วเราไปนั่งเงี้ย มันก็งงเลยฮะจะขอเพื่อนเหรอไม่ทันแล้วปังยิงเข้าหัว ก็เดี๋ยว ถ้าผมตัดต่อคลิปไม่เป็นครับผมก็เลยจะลงคลิป2ก่อนแล้วก็ค่อยลงคลิปแรก เพื่อที่ว่าเขาจะคนดูอ่ะจะได้ดูอันบนก่อนอันล่างไม่ใช่ดูอัน เอ้ยมันก็ได้อยู่นะถ้าดูอันล่างก่อนอันบนได้อยู่ได้อยู่ เอาง่ายคือคนดูมึงจะดูยังไงก็เรื่องของมึงไอ้สัตว์ เพื่อนพยายามที่จะยิงนะครับแต่มันไม่ถึง โอ้โหรู้อีก โอ้โห ต้องรู้พอตัวว่าเราอยู่ตรงนี้เพราะ หนึ่ง ตะเกีย มันไม่ได้วิ่งมาทางเราโดยตรงแต่มันเห็นเรา มันจะแบบหันซ้ายหันขวาแล้วแบบ อะนั่นมีตัวเสือกเราก็เลย ยิงมาก่อน2นัด อ้าวแล้วตอนนี้เหลือแค่เพื่อนคนเดียวก็คือ โลแกนตัดสินใจโดดลงมาแล้วชักลูกซองไปยิงไม่ทันแล้วก็ล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ